เนี่ยถ้าเราดูให้ดีๆแล้วเนี่ยเขมรมันเริ่มจะกลายเป็นยูเครนละเพราะว่าในขณะที่โซเชียลมีเดียมีการลงโพสต์ว่าตอนที่เรายึดช่องอานม้านั้นเราเจอขีปนาวุธประทับบ่าที่ใช้ยิงรถถังราคาถูกของจีนเยอะเลยบางคนบอกว่าจีนเพิ่งเปิดตัวไปปั๊บหลังนั้นไม่กี่วันเขมรก็ได้มาแต่ผมต้องพูดนิดนึงเพราะว่าไม่พูดไม่ได้เพราะข้อเท็จจริงเนี่ยผมเชื่อว่าอย่างนี้แต่ว่าอย่าไปแปลเจตนาผมผิดว่าผมอวยจีนคือในช่วงที่จีนผลิตขีปนาวุธตัวนั้นขึ้นมาเนี่ย ประเทศไทยกับกัมพูชายังไม่ได้มีความขัดแย้งหนักกันถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่กัมพูชาจะขออาวุธมาเก็บเอาไว้เนี่ยโดยที่ไม่ได้เป็นเรื่องของปืนใหญ่ไม่ได้เป็นเรื่องของเครื่องบินหรือไม่ได้เป็นเรื่องของอะไรที่ใหญ่โตโมโหลานเนี่ยจีนเขาให้แต่เขาไม่ได้รู้ว่าความขัดแย้งเนี่ยวันนี้เนี่ยโชคดีที่ทหารไทยเจอคลังอาวุธอันนี้ไว้ก่อนก็ผมเข้าใจว่าคงจะไม่มีเก็บไว้ที่ไหนและเก็บไว้ที่ช่องอานม้าเยอะเลยก็เลยอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งวันนี้เนี่ยผมคิดว่าคนที่ปวดหัวที่สุดตอนนี้คือจีนเพราะจีนไม่รู้จะวางตัวยังไงตอนนี้ในขณะเดียวกันอเมริกาเนี่ยมันกำลังมีความสุขเพราะความสัมพันธ์ระหว่างการศึกษาของฮุนมาเน็ตที่มันไปเรียนเวสต์พอยต์คนเราถ้าไปอยู่เวสต์พอยต์ก็ต้องมีเส้นสายกันว่ากันว่ามีไอ้เพื่อนเพื่อนรุ่นในฮุนมาเน็ตรุ่นเดียวกันหรือใกล้ๆกันเนี่ยกลายเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงเป็นทีมงานของไอ้ทรัมป์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนั่นคือเหตุผลว่าทำไมไอ้ทรัมป์ถึงต้องเข้ามาเพราะว่าทางเพนตากอนและทาง CIA เนี่ยมันก็มองว่าต้องดึงเขมรออกจากจีนให้ได้แล้วเอาเขมรมากักเอาไว้ให้มีเรื่องมีราวกันผมก็ได้เชื่ออย่างหนักแน่นเลยว่าสงครามที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสงครามการยั่วยุของอเมริกาแล้วอเมริกา มองว่าประเทศไทยคือหมูในอวยมองว่าทหารไทยยังไงก็ฟังอเมริกาในที่สุดอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งเพราะว่าผมเคยสงสัยมานานแล้วว่าท่านผู้ชมต้องรู้นะว่าไอ้เครื่องบิน F-16 เนี่ยนะไปจนถึง F-35 เครื่องบินรบอานุภาพสูงแบบนี้เนี่ยผมสังเกตอย่างหนึ่งอเมริกาเนี่ยมันมีระบบควบคุมจากระยะไกลถ้ามันไม่พอใจให้ใครใช้เพราะเหตุอะไรก็ตามในแง่ภูมิรัฐศาสตร์มันก็จะไม่ให้เครื่องบิน F-16 สามารถบินขึ้นได้ผมก็ประหลาดใจว่าทำไม F-16 ของเราถึงขึ้นได้ขึ้นเอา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 ก็เพราะว่าอเมริกาหนุนหลังเพราะอเมริกาต้องการให้เราบอมเขมร บอมเขมรฮะผมมองอย่างนี้นะผมอาจจะผิดแต่ผมคิดว่าผมไม่ผิดหรอกให้บอมเขมรแล้วในสุดแล้วเขมรเนี่ยมันก็ไม่สามารถไปพึ่งจีนได้ในขณะนี้เพราะว่าจีนเนี่ยขณะนี้เนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะต้องวางตัวเป็นกลางเพราะจีนพูดมาตลอดเวลาเลยว่าหลังจากที่มีการไปเยือนของพระเจ้าอยู่หัวแล้วเนี่ยจีนจะพูดออกมาตลอดเวลาเลยว่าเรื่องของไทยเขมรเป็นเรื่องของไทยกับเขมรคนอื่นอย่าไปยุ่งถึงขนาดปรามอันวาอิบราฮิมซะแต่ว่าก็ส่งสัญญาณถึงโดนัลด์ทรัมป์แต่ทรัมป์มันก็ไม่แคร์เพราะว่า คือทรัมป์เป็นคนหน้าด้านอ่ะมันพูดวันนี้พรุ่งนี้มันพูดอีกแบบหนึ่งได้ทั้งนั้นสิ้นนะด้วยเหตุนี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้กันเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยพฤติกรรมของมันที่มันทำกับเขมรณวันนี้ไม่ได้ต่างกว่าสมัยที่มันทำกับซีเรียหรือไม่ต่างสมัยที่มันทุกวันนี้ยังทำกับยูเครนแต่เผอิญยูเครนเนี่ยมันแพ้สงครามในรัสเซียที่มันแพ้รัสเซียเพราะว่ารัสเซียมีปูตินแต่เมืองไทยไม่ว่าสีจิ้นผิงเราก็ไม่มีปูตินเราก็ไม่มี นะ <coughs> เรามีเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนเรามีอนุทินที่เกาะเอาแสงไว้เป็นตัวตั้งและเราก็มีระบบการเมืองที่เน่าเฟะเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในสภาพที่เละเทะมาก